สวัสดีค่ะทุกคน คือวันนี้จะมาบอกนะคะ มีหลายคนถามกันเข้ามา พี่คะพี่ใช้ครีมอะไรคะ พี่คะพี่ใช้อะไรถึงหน้าพี่ถึงขาวขึ้นคะพี่คะพี่เป็นอะไร นี่จากที่หน้าแนนแบบเมื่อก่อนแบบหุยย่ำแย่มาก คือตอนนี้คือดีขึ้นแล้วนะคะทุกคน นี่ก็ยังมีรอยอยู่ตรงนี้นิดหน่อยนะคะ เพราะเป็นประจำเดือนเนาะ คือแบบอยู่ดีๆก็ขึ้นมา แต่ไม่เป็นไรค่ะ คือแนนจะมาแนะนำเป็นตัวนี้นะคะ นี่แนนใช้มาสักพักแล้วเนาะ คือรู้สึกว่าหน้าดีขึ้นมาก ทุกคนหน้าดีขึ้นมาก นี่แนนใช้เป็นแลบเฮาวิตามิน ซีเซรั่มนะคะ ช่วยลดฝ้ากระจุดด่างดำคือดีอะทุกคนดูหน้าแนนเลย นี่ให้ดูใกล้ๆเลย หน้าแนนเป็นยังไงคนหน้าแนนเป็นยังไงคือดีขึ้นหรือเปล่า นี่ถ้าใครแบบเป็นแบบแฟนคลับแนนนะคะ ที่ชอบดูแนนไลฟ์สดแนนจะมาไลฟ์สดแบบหน้าก็สดไลฟ์ก็สดค่ะทุกคนคือแบบใช้เป็นตัวนี้เลย ดีทาเป็นแบบนี้เลยจ้ะแต้มจ้ะ นี่ไปเลยทุกคนคือมันจะแบบชู นี่นะคะ โอ๊ย เกลี่ยค่ะทุกคนไม่หอมกลิ่นส้มมากทุกคนบอกเลยคือหอมกลิ่นส้มมากนี่นะคือแบบแล้วก็เกลี่ยแบบนี้นะคะทาก่อนนอนทาคือแบบ นี่เราก็จะได้หน้าฉ่ำๆมาเลยค่ะ นี่ค่ะ ไม่เหนียวเหนอะหนะนะทุกคนนะคะทุกคนคือแนนอยากจะแนะนำจริงๆนะคะว่าใครที่มีปัญหาผิวหน้าแบบไม่ขาวใสหรือว่าเป็นรอยสิวรอยดำรอยแดงนะคะนี่เลยค่ะแลบเฮาวิตามิน ซีเซรั่มนะคะคือดีมากทุกคนนี่ราคาไม่แพงนะคะ250 บาท1แถม1อีกตอนนี้มีโปรโมชั่นด้วยนะคะทุกคนอย่าลืมไปตามนะซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายเลยนะคะทุกคนทักตัวแทนได้เลยค่ะ นี่นะอุ้ยคือดีอะชอบทุกคนชอบมาก <laughs> นี่นะ